สวัสดียามแลงๆครับผมพี่น้อง ก็พอดีได้รับพัสดุจากทางน้องเขามาแล้วนะครับ เนี่ย อาววิทย์เฮ็ดเมนูหยังพี่น้องมาเบิ่ง อาววิทย์ทำเมนู ผัดกะเพราปลาหมึกพี่น้อง ใส่เห็ดดำพี่น้อง กะเพราปลาหมึกใส่เห็ดดำ ครับ พี่น้องจ๋า ท่าทางจะเข้ากันได้ดีพี่น้อง ท่าทางจะเข้ากันได้ดี เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเข้ากันได้ดีพี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึก เห็ดดำ กะเพรา เบิ่งฝรั่ง ฝรั่งมาจะต้องไปทะเลพี่น้อง อาววิทย์คาดเดาดินี่ ฝรั่งมาจะต้องไปทะเล มาดามก็จะต้องพาสามีฝรั่งเพิ่นไปทะเลเนาะพี่น้อง อาววิทย์ก็เลยนึกแต่ว่าน่าจะเป็นปลาหมึกพี่น้อง จังนี้เข้ากันดี เนาะพี่น้อง ปรุงเครื่องแล้วทุกอย่างเสร็จสรรพพี่น้อง อาววิทย์จังใดจังเชื่อว่ามันคือชื่อว่าเห็ดดำนี่พี่น้อง น้ำมัน น้ำที่เป็นน้ำอุ่น น้ำแช่ แล้วก็ลวกอีกทีหนึ่ง อันนี้น้ำแช่นะ แช่แป๊บเดียว นิ่มเลยพี่น้อง น้ำมันหอมหอมพี่น้อง น้ำนี่หอมขนาดพี่น้องนี่ น่าจะเป็นยาดิพี่น้อง เห็ดดำเหมือนกับเห็ดบูสึเกะหรือหยังนั่นไหม จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาหยอด หยอด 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 เอาตัวนี้ดีกว่า หยอดลงในน้ำกะเพราหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ มันก็เหมือนน้ำซุปมันแหละครับพี่น้อง น้ำแห้งไปนิดนึง ขออนุญาตชิมเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง <coughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เพิ่นว่าอยู่เมืองนอกกิโลหนึ่งเป็นพันนี่พี่น้อง ใส่น้ำตัวนี้ลงไปเลย เป็นน้ำลวกมัน ใส่น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง เพิ่มความหวาน อยู่บ่ได้รสเห็ดมันก็หวานอยู่แล้วพี่น้อง โดยสัญชาตญาณของเห็ด ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาล ใส่รสดีอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันจะแห้งพี่น้อง ปิดไฟ พี่น้องจ๋า ชิมไหม หวานหวานพี่น้องหวาน สุดยอดเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอด มันแซ่บอีหลีพี่น้องบอกบ่ถูก รสชาติ อย่างบอกไม่ถูกพี่น้อง ใส่ข้าวคำโตๆเลยพี่น้อง ขาดกุ้งวะพี่น้องขาดกุ้ง ขาดกุ้งและไข่ดาว เป็นไรพี่น้องหน้าตา พี่น้องจ๋าเอ้ยประเทศชาติ อายทวนทวนเลยพี่น้อง อายทวนทวนเลยพี่น้อง ลองพี่น้อง ลองเฉพาะเห็ดก่อนพี่น้อง มันจะกรุบกริบกรุบกริบเลยพี่น้อง สมเพิ่นขึ้นเครื่องบินมาพี่น้อง สมกับเพิ่นขึ้นเครื่องบินมาพี่น้องเห็นไหมพี่น้องสมกับเพิ่นขึ้นเครื่องบินมา สมครับสมกิโลละพัน เอา ลงโต๊ะเลยพี่น้องลงโต๊ะเลย ขออนุญาตลงโต๊ะเลยบ้าง เป็นได้รสชาติ
แซ่บอยู่
แซ่บปะ หอมปะ
หอมอยู่
หอมเนาะ ขอบคุณนะแม่ล่ะขอบคุณมันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวาสันว่าแซ่บแซ่บยกโป้ยกโป้
อุ้ยลูกกู
แซ่บแซ่บวาสันแล้วว่ะ
แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เอามาพี่น้องมา กินต่อป่ะนี่
เป็นคล้ายๆกับเห็ดอันนั้นเนาะ
คล้ายๆกับเห็ดหยังเจ้าวะ
<laughs> เห็ดที่เขา
เห็ดที่เขาใส่ในกระเพาะปลา เห็ดหูบ่แม่น
เห็ดเฮาแหมเห็ดบ้านเฮาแหม
เห็ดบ้านเฮาเหมือนเห็ดไผ่บ่
บ่แม่น เห็ดที่มันเกิดนำท้องนาน่ะเขาเอิ้นหยังเห็ดอิหยัง เห็ดหยังเห็ดหัวหญ้านั่นนะ
เห็ดแผดเห็ดท่า
อืม
โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง
หวานบ่
ยอมรับเลย
หวานอยู่
หวานพร้อม นี่พี่น้อง เบิ่งอาวิทย์กินให้เบิ่ง ขออนุญาตพี่น้อง
คือเป็นคือเห็ดป่านี่ล่ะเนาะ เป็นเห็ดป่าบ้านเฮานี่ล่ะเป็นเห็ดอิหยังก็บ่รู้จัก
รสชาติอุ้ยไก่กันหลายครับเห็ดบ้านเฮามันมีความเหนียว มีความนุ่มพี่น้อง มันจะเป็นดอกนะพี่น้องอ่ะ ของน้องสาลาข้ามีคนอยู่สวิตเซอร์แลนด์คนส่งมาให้ซิม นะ นี่พี่น้อง นะ
หวานอีหลี
สุดยอดเลยหวาน นะ กรุบกริบกรุบกริบ เดี๋ยวธนาเจียวนาจะเฮ็ดเป็น น้ำซุป ซุปกระดูกหมูพี่น้องเจียวนาอาวิทย์จะเฮ็ดเป็นซุปกระดูกหมู เนาะ เนี่ย แม่บ้านเพิ่นผัดกะเพรา ซื้อกะเพราไอ้ ซื้อปลาหมึกไหมพี่น้องเนี่ย มาผัด มันลงตัวกันได้ดีพี่น้องถือกันเป๊ะเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาวิทย์ก็ พาพี่พาน้องกินข้าวครับ ผัดเห็ดดำ
ฮะ
นะพี่น้องแซ่บยอมรับว่าแซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณครับผมพี่น้อง
คือ ชื่อคนอาจสิม่วนกว่านั้นก็ได้เอิ้น
มันอาจจะมีชื่อที่เป็นทางการอยู่ เพราะนี่ผมเอิ้นว่า เห็ดดำ ผมเอิ้นเขาว่าเห็ดดำ อยากสิเบิ่งน้ำแช่มันพี่น้องเป็นยาคือหยังเนี่ย นี่พี่น้องน้ำที่น้ำแช่ เราเพิ่นจะออกมาแบบนี้นะพี่น้องนี่ใบกะเพรา พอจะแช่เราจะออกมาเป็นดำๆแบบนี้ เป็นจะเป็นยาพี่น้อง เป็นจะเป็นยาเบื้องรส ต้มกินเป็นยาซะบ้างนะ ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป พาพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันกับอาววิทย์ กะขอบบุญขอบคุณน้องสาวที่เพิ่นส่งมาให้ซิมนะครับ รู้สึกว่า โอ้ แซ่บอีหลี บอกตรงเลย แซ่บ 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 ขอบคุณครับ